สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Nissan RZ1 นะครับมานำเสนอนะครับ เป็นสปอร์ตยุค 8090 นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง ca16 นะครับผม twin cam นะครับ 16 วาล์วนะฮะ แรงแต่เกิดจากโรงงานเลยนะครับ ดูเพจนะฮะ ตรงทุกอย่างนะครับ จะมีโฉมที่คล้ายกันจะเป็นนิสสันเซนทราครับ จะคล้ายกันทุกอย่าง แต่รู้สึกเครื่องจะไม่ใช่อย่างนี้ฮะ แต่คันนี้นี่จะเป็นดิสเบรก4ล้อจากโรงงานเลยนะครับ ดูนะครับ ดิสเบรก4ล้อเลยครับพวงมาลัย power นะกระจกไฟฟ้านะครับ รถคันนี้น้ำมันล้วนครับ ดูนะฮะ นี่เดี๋ยวผมให้ดู เมื่อกี้เปิดฝาหลังให้ดูดูครับ ยังสวยงามอยู่เลยนะครับผม ใช้น้ำมันล้วนนะฮะ พวงมาลัย power นะครับ ดูครับ แอร์เย็นนะครับ ภายในคอนโซลต่างๆก็ยังสวยนะฮะ เบาะก็ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ ดูนะครับ สภาพดีมากครับเดี๋ยวผมขออนุญาต สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้พอดีเปิดเพลงไว้นะครับโทษทีฮะ โอเคเราปิดก่อนครับ เงียบกริบครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู โดยรวมนะฮะ พอดีอยู่คนเดียวครับพี่ตีไปส่งรถเพชรบูรณ์นะครับ พี่ป้อมก็ไปซื้อของเข้าร้านนะครับพี่ป้อมทำอาชีพหนึ่งก็เปิดร้านขายปลานะครับอยู่ที่บิ๊กซีนะฮะ โอเคครับ ภาษี64นะครับ ถึงปีหน้าเลยนะฮะ โอเคครับเรามาดูนะครับ เดี๋ยวรวมกัน สวยไหมฮะ นิสสัน RZ1 ครับ ตัวแท้ๆจริงๆหายากมากครับ เดี๋ยวผมก็เพิ่งเจอฮะปกติจะเจอจะเป็นเซนท่ามากกว่าฮะมันจะเป็นเครื่องคาบิว เรเตอร์ดิสเบรกคู่หน้าอย่างเดียวอะไรเงี้ยฮะ แต่คันนี้ก็คือแท้แน่นอนครับเพจตรงครับ เครื่อง ca16 นะครับ twin cam จากโรงงานเลยนะฮะ หล่อมากครับ ดูเลยครับ เครื่องดีครับไม่หลวมไม่ควันนะครับความร้อนไม่มีปัญหาครับ วิ่งทางไกลได้เลยฮะ เหมาะกับการไปเก็บสะสมมากครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผมที่ 089-980-0909 นะครับส่งได้ทั่วประเทศครับเบอร์ผมเอาไป search ใน Facebook ใน LINE อะไรก็ได้นะครับ เครดิตจะขึ้นมาทั้งหมดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ